Nissan Teana J32 นะครับ คันนี้กุญแจรีโมท กดล็อก กดเปิดทำงานปกติทุกอย่างนะครับ รีโมทใช้งานได้นะครับ แต่ว่า จะสตาร์ทนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ แล้วก็จะมี รูปพวงมาลัยรูปปุ่มสตาร์ทขึ้นโชว์บนหน้าปัดจอไมล์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็มีโค้ดที่มีปัญหาขึ้นนะครับ โค้ดสีแดงนะครับ แสดงว่ามีอุปกรณ์เสียนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอะไหล่มือหนึ่งแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับทำการเช็คโค้ดลบโค้ดลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับ ล็อกเปิด นี่ก็เวลาสตาร์ทก็เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan Teana J32 นะครับ กุญแจรีโมทกดล็อกกดเปิดได้ปกตินะครับ แต่เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทหน้าปัดมืดนะครับ รถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ มีรูปพวงมาลัยรูปปุ่มสตาร์ทขึ้นโชว์ หรือมีไฟ key สีส้มติดค้างนะครับ สามารถแก้ไขมีอะไหล่พร้อมจบหน้างานได้ทันทีนะครับ